ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้ก็วันที่ 8 สิงหานะครับ ประมาณ 6:25 นะครับปี 2564 นะครับ วันนี้ก็จะพา ดูด้วงนะครับ สวนไผ่กิมซุงนะครับของช่างแมวที่ บ้าน ลำภูพานนะครับตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นที่ของแม่นะครับ โอเคก็ ไปดูก่อนพอดีเดินผ่านแล้วมองเห็น ตัวก็กำลังวางไข่ในหน่อไม้นะครับ เปิดแฟลชหน่อย จะมืดนิดนึงนะ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ไปหรือยัง โอเคยังอยู่นะตรงโน้นนะด้านบนนู้นนะ มันจะมีหน่อไม้อยู่สองหน่อนะของ เขาจะวางนี่หน่อใหญ่นะหน่อใหญ่นะ หน่อนี้เพิ่งตัดไปนะครับ เดี๋ยวต้องเหยียบนี่ขึ้นไปถ่ายหน่อยไม่รู้เขาจะบินหนีแล้วนะ อยู่ด้วงหน่อไม้นะครับถ้าทางนี้นะ ปุ๊บ ไม่แน่ใจเขาจะบินหรือเปล่านะ ฝนกำลังตกด้วยนะ อยู่ตรงโน้นนะระวังไข่ อึ๊บ นี่ครับ ยังไม่บินนะครับ เนี่ยกำลังจะเตรียมวางไข่ จิ้มไปในหน่อไม้นะครับ ดูแล้วมี6ขา อ๋อหล่นแล้ว เฮ้ย หล่นไปไหนแล้วงานนี้ อ๋อนี่ตัวเขาหล่น เจอตัวแล้ว ตัวด้วงนะด้วง ตัวเขาเปียกนะครับเปียกน้ำ ดูขากัน1 2 3มี6ขานะครับ มีโนไอ ตัวนี้จิ้ม เขาหรือเปล่าครับแล้วก็มีหนวด2หนวดนะครับเท่าที่เห็น หาดูยากอยู่นะ ดูด้านหลัง ถ้าไม่เปียกน้ำนี่คงไม่ได้เห็นนะครับ อาจจะบินไปแล้วนะ เกาะมือช่างแมวแน่นเลย ปล่อยสิครับปล่อยสิครับ จะมีความคมอยู่นะ พยายามจะปักลง นิ้วช่างแมวนะครับ เดี๋ยวกลัวว่าเขากลัวจะทำลายเขามั้ง จะทำร้ายจะดูหน่อย ด้านหลังนะครับ เป็นประมาณนี้ ไอ้ด้านหน้าเขา ด้าน ท้อง ให้เขาจับหน่อไม้แล้วกันจะได้เห็นชัดหน่อย โอเค นี่นะครับ จะวางไข่หน่อไม้นะครับ ด้วงหน่อไม้ หาดูยากนะครับ หาดูยาก เอามาฝากกันนะครับ ยามเย็น ฝนกำลังตกปรอยๆนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน โอเค เดี๋ยวก็จับเขาใส่ตรงหน่อไม้แล้วกัน มันจะเดิน เดี๋ยวเขาจะเดินไป หล่นนะครับ หล่น ตัวเปียก จับหน่อนี้แล้วกัน หน่อเล็กเนี่ย โอเค ดูเขาลักษณะนี้แล้วกัน พยายามจะป่ายไปเรื่อย อาจจะบินแล้ว จะบินแล้ว เอาบินแล้วครับ ไปแล้วครับ บินไปนู่นแล้ว โอเค นะ พาดูหน่อย ด้วงหน่อไม้นะครับนี่ ร่องรอยนะครับนี่ ของเขาวางไข่นะครับ เนี่ย หน่อยก็มาผ่า ด้วงได้นะฮะ ด้วง จะวางเป็นบ้องๆนะครับ เป็นจุดๆไป จิ้มจิ้มจิ้มวางไข่ไป โอเคครับ โอ้ ธรรมชาติที่สวนมาฝากนะครับ ยังไงก็ช่วยกดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่สวนก็ทำคลิปเกี่ยวกับสวนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็รอวันจันทร์นี้จะไปขอใบรับรองนะครับ รักษาโควิดนะครับ ที่โรงพยาบาลสังคมนะครับ ช่วงบ่าย บ่ายโมง แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นสวนไผ่กิมซุงนะครับ ที่ปลูกไว้ น่าจะ 2-3 ปีแล้วมั้งนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ฝนกำลังตกปรอยๆนะครับ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ว่าจะขยายไผ่กิมซุงนะครับ แล้วก็ลองติดตามดูในคลิปอีกทีนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน ช่วงนี้ก็โควิด-19 ระบาดหนักนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็ใครป่วยก็กินยารักษาตัวให้ดี กักตัวอยู่บ้านอยู่สวนนะครับ หรืออยู่ที่โรงพยาบาลก็แล้วแต่ ถ้าใครยังไม่เป็นไม่อะไรก็พยายามซื้อยาเก็บไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระชายขาวนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ ยาแก้อักเสบ ยาพาราเซตามอลอะไรต่างๆ ยาแก้ไอนะครับ ยาแก้ไข้หวัด ยาชุดแก้ไข้หวัดใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นมะนาว ขิง ข่า ตะไคร้อะไรต่างๆ ก็เผื่อว่าเราต้องใช้นะครับ ต้มกินรักษาก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครจะถูกกับอะไรนะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปครับ โควิดอยู่กับเราอีกนานครับ มันมีหลายสายพันธุ์ครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดียว เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ แต่ละสายพันธุ์ สู้ๆกันต่อไปครับ